ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังกลุ้มใจนะไม่รู้จะเอายังไงดีกับกองทุนหุ้นจีนนะครับลงมาเยอะขนาดนี้แล้วจะถัวจะซื้อเพิ่มก็ไม่กล้านะครับจะ cut loss เดี๋ยวก็เด้งใส่หน้าอีกนะครับวันนี้ผมมีสรุปสั้นๆภาวะการลงทุนปัจจุบันมีอะไรยังพอคาดหวังได้บ้างนะครับประกอบการตัดสินใจฟังไปสั้นๆสรุปให้แล้วโดย Phongthorn TV ครับ จะว่ากันไปแล้วกองทุนหุ้นจีนนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์นะครับแบบว่าปราบเซียนนะฮะที่ไม่ค่อยทำให้นักลงทุนมีความสุขกันสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าเรียกว่าสูสีกันก็น่าจะพอมีแบบกองอสังหานะในประเทศไทยนะครับที่ยังไม่ฟื้นนะฮะรวมถึงแบบเออคริปโตนี่ยังมีให้ฟื้นมาช่วงก่อนหน้านี้บ้างนะครับให้แบบกระชุ่มกระชวยบ้างนะครับแต่ว่ากองจีนนี่ดูทรงแล้วนะมีแต่ทรงกับทรุดนะครับวันนี้ผมก็อัปเดตสภาวะการลงทุนนะครับจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเหมือนกันนะครับก็คือถ้าติดตามตัวพอร์ต Phongthorn TV เนี่ยก็จะเห็นว่ามีสัดส่วนหุ้นจีนอยู่เหมือนกันนะครับและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสามเดือนจะรีวิวเนี่ยในรอบเดือนตุลานี้นะครับก็ปรากฏว่าลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันว่าเราจะมีการปรับพอร์ตยังไงกันบ้างนะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยเผอิญว่าไปเจอบทวิเคราะห์นะครับบทวิจัยของทางบลจ.ชั้นนำเนาะก็คือตัว UBS กับทาง Pictet นะครับที่พูดถึงหุ้นจีนพอดีเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังมากกว่านะครับก็เลยนำมาสรุปให้ท่านแล้วนะครับจริงๆเป็น paper ที่ค่อนข้างอาจจะกลางเกือบเกือบยาวนิดนึงนะผมก็สรุปให้เหลือเพียงแค่สองหน้าแบบสั้นๆนะครับจะได้ฟังแล้วก็เป็นประกอบการตัดสินใจนะครับในการที่จะทำธุรกรรมนะจะซื้อจะขายนะครับหรือจะถือเนี่ยก็จะได้ลบล้างความกลัวด้วยความรู้ไปด้วยกันนะครับก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับก็บอกว่า UBS นะครับ A New Game Plan นะครับ Investing in China นะครับเป็น paper ใหม่สดๆร้อนๆนะครับยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมานะครับก็บอกว่าการลงทุนในจีนเนี่ยก็ยังคงต้องมีอยู่กันแน่นอน UBS นี่คือสายเชียร์หุ้นจีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการ new plan นะต้องการแผนการเล่นใหม่นะครับมีแผนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอยู่ท้ายๆหน้านี้นะนะครับมีเฉลยให้นิดนึงนะครับว่าจะเล่นหุ้นจีนต้องเล่นอย่างไรนะครับแต่เราไปดูภาวะแวดล้อมกันก่อนนะครับว่าสนับสนุนหรือเอื้อให้การลงทุนของเราเนี่ยไปต่อได้ยังไงบ้างนะครับข่าวร้ายเยอะนะไม่มีข่าวดีสักทีนะครับนักลงทุนเริ่มเก็บกระเป๋าทิ้งหุ้นจีนนะครับอันนี้ก็คือคงเป็น flow ที่ทาง UBS เห็นนะครับว่าอาจจะมีแบบ flow ไหลออกจากเงินลงทุนในจีนออกไปบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะแบบหมดความหวังนะเพราะมีแต่ข่าวร้ายนะครับมาตรการกระตุ้นชัดเจนก็ยังไม่ออกมาสักทีนะครับก็อันนี้ก็เป็นแอบเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับนักลงทุนที่แบบพอจะรู้ sentiment ตลาดเนาะพอคนเริ่มหมดหวังเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่หุ้นเริ่มเบาแล้วนะครับก็สามารถที่จะฟื้นได้นะถ้ามันจะฟื้นนะครับเปลี่ยนผ่านการเติบโตนะครับเดิมทีเป็นภาคของการผลิตเนาะนะครับในอุตสาหกรรมแบบเดิมๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุนในอสังหาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับจีนก็ต้องปรับตัวนะครับกำลังค่อยๆไปสู่การเติบโตใหม่ก็คือนวัตกรรมนะฮะการผลิตที่เป็น high value manufacturing เนาะนะครับบริการและการบริโภคนะครับค่อยๆดึงตัวเองไปสู่ประเทศที่แบบเป็นรายได้ปานกลางนะครับซึ่งแน่นอนว่า ด้วยขนาดจำนวนคนที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็ทำให้เขาค่อนข้างมีอุปสรรคในการที่จะทำให้มันโตได้อย่างเหมาะสมนะพอกระตุ้นเนี่ยแล้วพอแบบมันหลายๆ sector หลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็มีผู้มีส่วนได้เสียเยอะเนี่ยพอกระตุ้นไปบางทีมันอาจจะกลายเป็น bubble ในบางจุด แล้วก็เป็นขาดแคลนในบางจุดได้นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกรรมดำเนินนโยบายเนี่ยมันอาจจะยากในเชิงของจำนวนประชากรที่มากแล้วก็พื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะจำเป็นต้องมีมาตรการกระตุ้นนะครับแล้วก็ต้องการมีกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับสำหรับทั้งนักลงทุนเอง แล้วก็สำหรับภาครัฐของจีนนะครับทิศทางของนโยบายที่ชัดเจนนะครับลดความไม่แน่นอนได้นะครับจริงๆสิ่งที่ภาครัฐของจีนเนี่ยผู้ออกนโยบายนะทำได้เลยก็คือว่าทำให้นโยบายมี guideline มี roadmap ที่ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเราเห็นสิ่งนี้เมื่อไหร่เนี่ยทาง UBS มองว่าน่าจะเป็นจุดที่เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะครับเริ่มมีการไม่แบบออกสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วอยู่ๆจะกีดกันอยู่ๆจะยกเลิกการผูกผูกขาดใน sector โน้น sector นี้เนี่ยอยู่ๆออกมาแบบนี้มันทำให้เกิดความไม่แน่นอน แล้วนักลงทุนก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับค่อยๆเริ่มเห็นบ้างแหละความแน่นอนในทิศทางของการออกนโยบายนะครับเช่นเลิกของเอ่อ housing control policy นะครับในบางเมืองนะครับตรงนี้ทาง UBS มองว่ามาถูกทางแล้วในเรื่องของ policy maker นะครับ กำลังซื้อก็มีนะ ถ้ารอ consumption นะครับเอ่อ demand นะนะครับ มันก็มีเพราะว่าปริมาณเงินออมทรัพย์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือคนเนี่ยมีเงินนั่นแหละ แต่ไม่มั่นใจนะฮะที่จะเอาออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าลงทุนทำธุรกิจนะครับ ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู sentiment นะครับ คือทุกอย่างมันพร้อมหมดนะครับเพียงแต่ว่ารอสัญญาณนะครับรอสัญญาณไฟเขียวนะฮะจากทางภาครัฐว่าโอเค ฉันจะออกมาตรการแล้ว ฉันจะมีสิ่งที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมจะลงเข้าไปเล่นในสนามนี้นะครับการกระสุนนะฮะสำหรับการกระตุ้นก็ยังพอมีนะครับด้วยที่ว่าดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับสภาวะเงินคงคลังของภาครัฐเนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับการลดดอกเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่คงไม่เป็น V shape นะครับก็คืออันนี้ก็ต้องบอกไปเลยว่า ถ้าฝันว่าถ้าเราหวังกันว่าจะมีการกระตุ้นแล้วแบบจะเด้งขึ้นมาทันทีเนี่ยทาง UBS มองว่าไม่เป็นแบบนั้นก็ด้วยเรื่องปริมาณ แล้วก็ในเรื่องของขนาดแล้วก็เรื่องของมาตรการที่อาจจะต้องแบบลงไปที่เฉพาะเจาะจุดเจาะจุดมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบว่ากระตุ้นกันทั้งเศรษฐกิจกระตุ้นทั้งทั้งภาพอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นลักษณะของการฟื้นแบบรวดเร็วนะฮะจะค่อยๆฟื้นไปทีละหย่อมทีละหย่อมนะครับที่ผมใส่ไฮไลท์สีแดงไว้ก็คือว่าเป็นปัจจัยลบเนาะถ้าสีเขียวนี่ก็เป็นปัจจัยบวกนะครับลองเลือกอ่านกันได้นะครับวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับจะกินระยะเวลานานขึ้นนะครับปกติคือเท่าไหร่ฮะแปดถึงสิบ ปีเนาะทั้งฟุบและก็ฟื้นรวมกันเนาะนะครับแต่ตอนนี้คือทาง UBS มองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีแนวโน้มจะกินเวลานานขึ้น แปลว่าขาชะลอเนี่ยก็จะชะลอแบบยาวๆนะค่อยๆชะลอทีละนิดนะค่อยๆฟุบแล้วก็ค่อยๆฟื้นนะครับก็สนับสนุนคำว่าไม่เป็น V shape เนาะนะครับมีโอกาสเห็นจีนเติบโตเติบโตนะครับชะลอช้าลงกว่านี้นะครับคือไม่ได้แบบถึงขั้นหดตัวเนาะแต่ว่าขยายตัวในอัตราเร่งที่แบบว่าไม่ได้ double digit เหมือนสมัยก่อนแล้วก็จะเป็น digit เดียวแบบต้นๆแบบนี้นะฮะไปอีกนานกว่าเดิมนะครับโอ้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่นะแต่มีตัวอย่างที่ดีนะครับเช่นสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะโตแบบชะลอนะคือต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าก็ยังมีโอกาสลงทุนเกิดขึ้นมากมายนะครับในภาคของบริษัทที่เป็นอยู่ในตลาดทุนเนาะนะครับก็มีแบบว่า นวัตกรรมใหม่ๆนะครับมี service ใหม่ๆออกมามีสตาร์ทอัพมี Silicon Valley นะครับต่อให้ภาวะเศรษฐกิจเติบโตแบบว่าไม่ได้แบบว่าเอื้อเฟื้อต่อภาคเอกชนมาก แต่ก็ยังมีโอกาสลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นจีนมีโอกาสไหมเรามาฟังกันต่อนะครับถ้าจะลงทุนต่อต้องมีกลยุทธ์ดังนี้นะครับอันนี้คือภาพรวมของ UBS ที่บอกว่าโอเคแหละมาตรการมันพร้อมจะออกนะแต่ว่าเรารอแค่สัญญาณนะแล้วก็การลดดอกเนี่ยเป็นไปได้ แต่ว่าการฟื้นตัวการฟุบตัวเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานนะครับไม่ได้แปลว่าการลงทุนในจีนไม่น่าสนใจแล้วนะแต่ถ้าจะลงทุนต่อต้องมีกลยุทธ์ดังนี้นะครับสำหรับหุ้นนะครับเลือกบริษัทที่แข่งขันกับเบอร์ต้นๆของโลกได้นะครับในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับบริษัทที่มีการลงทุนพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ทำธุรกิจที่แข่งขันได้นะครับ คือไม่ใช่คุณอยู่ในจีนคุณก็เป็นเจ้าเออแบบ top สามงี้เนาะ แต่พอออกไปอยู่นอกต่างประเทศเนี่ย คุณก็ทำธุรกิจแบบเดิม แล้วก็ไปแข่งกับชาวบ้าน อาจจะเป็นเรื่องราคา อาจจะเป็นเรื่องของโลจิสติกเนาะนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าซัพพง supply เนี่ย แต่ที่สำคัญเนี่ยบริษัทแบบนั้นไม่น่าสนใจ เท่าบริษัทที่ขยายไปต่างประเทศด้วย ไป international market ด้วย และรวมถึงลงทุนในนวัตกรรมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีให้เลือกว่าเป็น international company นะ ให้เลือกบริษัทที่มีการยอมเจียดบางส่วนไปลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ใน innovation นะครับ ไม่ใช่แค่แข่งขันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไรฮะ เราก็ต้องติดตาม ว่าสมมุติว่าคุณจะผลิตชิปเนี่ย คุณก็ต้องผลิตชิปไปด้วย แล้วก็มี new innovation ใหม่ๆไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แข่งขันเรื่องราคา หรือพยายามจะแย่ง market share จากเจ้าตลาดบนเวทีโลก แค่นั้นไม่งั้นมันจะเป็นแบบว่าไก่ลองบ่อนไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะไม่มีแบบว่า competitive advantage ที่แท้จริงสักทีนะครับ ถ้าแปลว่าแบบนี้นะครับ ผมก็แปลเองเนาะในวงเล็บนะครับ บอกว่าถ้าให้เลือกเป็นตัวตัวไปเนี่ย แปลว่าการ passive กระจายดัชนีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ลงทุนสำหรับหุ้นจีนในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่ชนะ และก็มีบางตัวที่แพ้นะครับ บางตัวที่แพ้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็บอกว่าการเติบโตการบริโภคเนี่ยกำลังไปได้ดีนะครับ ตัวเลขกำลังออกมาดีเลยนะฮะ คนกำลังจะค่อยๆจ่าย small ticket แล้วแต่ big ticket เนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับ พวกซื้อบงซื้อบ้านไซส์ใหญ่ๆเนี่ยยังไม่มั่นใจมากนะครับ ให้หาบริษัทที่ได้ประโยชน์จาก retail sale นะครับ ก็บอกมาเลยนะครับว่า sector เกมนะฮะที่ที่ถูกกีดกันไปก่อนหน้านี้นะ sector เกมนะครับ อี วี manufacturing นะครับ แล้วก็ e-commerce นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นการซื้อขายนะครับของคนอะไรก็ตามที่เป็น demand จากรายย่อยนะจากภาคมวลชนนะครับให้ลองเข้าไปลงทุนดูได้นะครับ ก็ลองเลือกโดยดูbullet ที่ หนึ่ง ประกอบไปด้วยนะครับ valuation นะครับถูกสะท้อนข่าวร้ายไปแล้วนะครับ อันนี้คำนี้ได้ยินกันบ่อยเหลือเกินนะครับ หุ้นมันถูกเนี่ยมันสะท้อนราคาข่าวร้ายไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะ H share นะครับแม่ไม่จิ้มกว่านี้จะจิ้มยังไงนะครับ จิ้มอย่างนี้ชัดๆนะเห็นแรงซื้อนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะปรับตัวลงนะครับ แต่ว่าเห็นแรงซื้อเพิ่มสะสมเพิ่ม H share นะครับ H share นะครับจากสถาบันในประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ สะสมรอการฟื้นนะครับ เป็นที่เหมาะสำหรับการทำ active selection เนาะเพราะมันก็เป็นน่านน้ำที่แบบแอบแอบกึ่งสากลนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณจะแบบไป international market เนี่ย H share ก็อาจจะเป็นบริษัทกลุ่มที่มีโอกาสในการทำสิ่งนั้นได้มากกว่า A share นะครับ เพราะฉะนั้นบอกนี้ถูกแล้วนะฮะ สะท้อนข่าวแล้วไปแล้วแถมว่า domestic investor institution นะครับทยอยสะสมอยู่นะครับแหมนะครับใบ้กันอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของตราสารหนี้นะครับสัดส่วนของกลุ่มอสังหาในตราสารหนี้เนี่ยก่อนหน้านี้บอกเฮ้ยไม่อยากลงทุนในตราสารหนี้ของจีนเลยเพราะว่ามันมีบางส่วนที่อาจจะ default ผิดนัดชำระหนี้ในส่วนของกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับทาง UBS ก็เลยบอกว่าตอนนี้สัดส่วนของหนี้ที่อยู่ในตลาดนะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่กลัวๆกันเนี่ยมันลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับถ้าเกิดจะมีการ default ต่อจากนี้เนี่ยตลาดตราสารหนี้อย่างเช่นกองทุนรวมหรือดัชนีที่ลงทุนในตราสารหนี้รวมๆของเอเชียหรือของจีนเนี่ยก็น่าจะมีผลกระทบจากกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ค่อยๆน้อยลงนะครับในสกุลของ ยู เอส ดอลลาร์นะแต่ถ้าในตราสารหนี้ของกลุ่มสกุลที่เป็นแบบหยวนเนาะนะครับถือว่าชนะตลาดในช่วงที่ผ่านมานะครับคือผลตอบแทนที่เป็น real yield เนี่ยถือว่าโอเคเลยแล้วนะครับแล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตตราสารหนี้โลกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่มีทั้งหุ้นและก็หนี้นะครับก็เรียกได้ว่าได้กลยุทธ์ไปทั้งสองส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นความเสี่ยงสูงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะครับสำหรับการจัดพอร์ตนะครับ UBS แนะนำให้เลือกใช้นะครับ UBS นะครับ UBS เป็นบลจนะถ้า ยู เอส บี นี่เป็นพอร์ตนะนะครับเอาไว้เสียบ thumb drive นะฮะแนะนำให้เลือกใช้ Active Strategy นะครับในส่วนของจีนนะครับคือถ้าคุณมีแบบพอร์ตอเมริกามีลงทุนหุ้นสหรัฐนะครับมีอินเดียมีญี่ปุ่นนะครับมียุโรปเนี่ยในส่วนของจีนเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้กลยุทธ์ที่เป็น active strategy นะครับคือมีการไม่ได้เป็นดัชนีเนาะก็แน่นอนนะครับกองที่เขานำเสนออยู่นะครับก็คือกองที่เป็นลักษณะของ high conviction เนาะเลือกแบบ สิบ ตัว สิบห้า ตัวที่แบบดีๆ เด่นๆ ในเชิง quality นะครับก็เลยแนะนำว่าขอเป็นแบบ active strategy มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีบางตัวที่แข่งขันได้ แล้วก็บางตัวที่อาจจะได้รับผลกระทบในแง่ของการดำเนินธุรกิจที่อาจจะไม่สอดคล้องกับมาตรการกระตุ้นของภาครัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นเพียงไม่กี่ตลาดนะครับที่หุ้นกับหนี้นะครับยังคงมี correlation ติดลบนะครับก็คือเอ่อช่วยกระจายความเสี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเลือกเอ่อการลงทุนในจีนเนี่ยอาจจะเลือกทั้งผสมทั้งหนี้ทั้งหุ้นก็ได้นะครับก็จะช่วยกันแบบว่าบริหารความเสี่ยงให้มันสมบูรณ์มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Sharpe Ratio ก็จะขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ก็แน่นอนนะก็เหตุผลที่เขายังเคลื่อนไหวตรงกันข้ามกันได้อยู่เนี่ยเพราะเขาไม่มีเรื่องแบบมาตรการกระตุ้นมาตรการผ่อนคลายแบบสุดโต่งขึ้นดอกเบี้ยลงแรงขึ้นแรงอย่างนี้นะครับจีนยังคงแบบทรงๆอยู่นะฮะดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ก็ยังคงสอดคล้องกันอยู่นะครับจีนมีธีมให้เลือกลงทุนเยอะนะครับอันนี้เราก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็เห็นกันนะเพราะว่าประชากรเยอะนะครับ sector เยอะนะครับผู้ประกอบการก็เยอะนะฮะเลือกลงทุนในกลุ่มที่สอดคล้องกับนโยบายนะครับเช่น State State Owned Enterprise นะครับก็คือกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับที่มีความ defensive นะนะครับแล้วก็ เอ ไอ มีโอกาสมากกว่าที่คาดกันนะครับยังเห็นการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องถ้าบริษัทที่คุณเลือกมีการพัฒนามีการวิจัยทำนวัตกรรมที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ก็น่าจะยังคงไปได้ต่อนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นจีนในมุมมองของ UBS นะครับ อันนี้ก็สรุป paper ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ สอง กันนะครับ แต่ก่อนจะไปหน้าที่สองเนี่ย ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่แวะเวียนเข้ามานะครับ ด้วยความกลุ้มใจในการลงทุนกองทุนหุ้นจีนเนี่ย มีโอกาสที่จะพูดคุยกับทาง Phongthorn TV แล้วก็เพื่อนฝูงสมาชิกนะครับที่ให้ความรู้กันอย่างต่อเนื่องในช่อง Line Open Chat นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ เข้าไปร่วมพูดคุย หรือจะสอบถามคำถามเพิ่มเติมละเอียดมาก หรือจะง่ายจะยากยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่อยากเข้ากลุ่มอะไรนะครับ สามารถกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ เพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นปัจจัยการลงทุนเนี่ย จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยกันนะครับ มาเราไปฟัง paper ที่สองนะครับ ในส่วนของ Pictet นะครับ Pictet นะครับบอกว่า Chinese stock นะครับ turning the corner นะครับแม่กำลังจะเลี้ยวนะกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ ถ้าภาษาไทยว่างั้นนะครับ ก็ตุลาคมเช่นเดียวกันนะครับ ใหม่ล่าสุดเอี่ยมๆกันเลยทีเดียว สรุปว่านะครับ ต่อให้หุ้นจีนนะ ไม่เป็นคนที่ถูกรักนะครับ ก็ควรจะมีไว้ในพอร์ตแม่บอดี้สแลมนี่มาเลยนะบอกว่าต่อให้ไม่เป็นที่รักก็ตามนะครับ คนเริ่มเก็บกระเป๋านะครับ เห็น flow หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ก็คือค่อยๆไหลออกจากหุ้นจีนนะครับ แล้วก็การลงทุนในจีนเนี่ย ก็ควรจะมีไว้ในพอร์ตนะครับ เพราะว่ามันคือทั้งโอกาสการลงทุนและการกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีเนาะ หุ้นจีนนะครับ หรือบอนด์จีนก็ดีเนี่ย ตราสารหนี้จีนเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนไหวที่เป็น low correlation หรือแม้กระทั่งแบบ negative correlation นะครับ ก็แปลว่าเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับทรัพย์สินอื่นๆทั่วโลกนะครับ ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ด้วย แล้วก็มีโอกาสในการลงทุนด้วยนะครับ แต่โอกาสหน้าตาเป็นยังไงนะ เรามาดูกันนะครับ จากความหวังใหม่นะครับ การยกเลิก zero COVID ในช่วงต้นปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับ ก็กลายมาเป็นความผิดหวังนะครับ ที่เศรษฐกิจเนี่ยโตต่ำกว่าที่คาด อสังหาก็ผิดนัดนะครับ ถามว่าทำไมโตต่ำกว่าที่คาด เออนักวิเคราะห์นะครับ นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกก็มองกันว่า เฮ้ย จีนเนี่ยแหละ จะมี revenge spending นะ การชำระนะ การใช้เงินนะครับ แบบว่าแก้แค้น การใช้เงินแบบแก้แค้นเลยนะ โอ้โห หยุดโควิดมานานนะ นานกว่าชาวบ้านด้วยนะครับ ต้องออกมาซื้อออกมาจับจ่ายนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้มากอย่างที่คาดกันนะครับ มันไม่ได้ตื่นเต้นอย่างที่คาดกันนะครับ อาจจะโตได้แค่ประมาณ ห้า ปิ่มๆนะ แต่ว่าเดิมทีที่คาดกันไว้ หก หกจุดห้า นะครับ ก็ผิดหวังกันไปประกอบกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ดูทรงแล้วเนี่ยจะมีการทรุดตัวลงนะครับ แล้วก็มีการเบี้ยวหนี้กันอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำให้เกิดความกังวลความเป็นห่วงเป็นใยกันนะฮะ เหตุผลที่จีนยังน่าสนใจคืออะไรนะครับ ในมุมของ Pictet นะครับ คือมีบริษัทที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เราก็เห็นกันดีอยู่แล้วนะครับ จากรถที่เข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นยี่ห้อจีนซะเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจซะด้วยนะฮะ คนก็จองกันอะไรนะ บี วาย ดี Seal ใช่ไหมนะครับ เห็นในท้องตลาด เห็นในท้องถนนเนี่ยโหก็สวยดีเหมือนกันนะฮะ แสดงว่าเขาเริ่มมีศักยภาพในการแข่งขันและเรื่องราคาเรื่องดีไซน์ เรื่องศักยภาพ เรื่องประสิทธิภาพนะครับ ก็มาให้เห็นกันเป็นตัวๆนะครับ ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่นะเลยทำให้จีนน่าสนใจนะครับ เศรษฐกิจที่กำลังจะเป็นอันดับหนึ่งในช่วงทศวรรษข้างหน้านะครับ เขาใช้คำว่า less than a decade นะครับ แปลว่าน้อยกว่า สิบ ปี มีโอกาสที่จีนจะขึ้นเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับหนึ่งนะครับ ด้วยอะไรฮะ ด้วยจำนวนประชากรนะครับ ด้วยอะไรฮะ ด้วยนโยบายที่จะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำทำให้ขุนพล ผู้บริโภคเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น แล้วก็บริโภคมากขึ้น ขยายตัวมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเชื่อนะ ถ้าเราจะลงทุนในหุ้นจีน หรือว่าจะถือกองทุนต่อเนี่ย เราก็ต้องเชื่อว่าจีนจะสามารถสร้างกองทัพของผู้บริโภค ให้สามารถสร้างเศรษฐกิจให้เติบโต เป็นอันดับหนึ่งได้ภายในช่วงเวลาไม่เกิน สิบ ปีนะครับ ถ้าท่านเชื่อท่านถือต่อไปเลยฮะ แต่สำหรับตลาดทุนนะครับกำไรจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้านะครับ เศรษฐกิจอาจจะโตดีนะครับ แต่เนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะค่อยๆไปนะครับ ถามว่าเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราอยากได้ จี ดี พี โตดี หรือเราอยากได้ earnings per share โตดีครับ ก็ต้อง earning นะ ก็ต้องกำไรนะครับ แต่ทางพี่เต้บอกว่ากำไรจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปในช่วง ห้า ปีข้างหน้านะครับ ถือเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นนะครับแหมมองโลกในแง่ดีนะครับ ก็คือมันจะไม่โตเร็วนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมีเหตุผลอยู่ข้างล่างนะว่าเพราะอะไรนะครับ ในกลุ่มที่ได้ประโยชน์บนนโยบายกระตุ้นเนี่ยให้เลือกเป็นอันดับแรกๆนะครับ มีนโยบายอะไร มีกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมีใบอยู่ข้างล่างนะครับ จี ดี พี จีนโตเร็วกว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับ บริษัทจดทะเบียนนะ บจเฉยๆนะ ไม่ไม่บลจนะนะครับ บลจนี่บลจนี่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนาะกำไรโตเร็วกว่าบจถึง แปดเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่าน แปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันโตไวกว่า แต่ว่าบริษัทจดทะเบียน บริษัทเอกชนเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์จากการโตตรงนั้นนะครับ เดากันดูว่ามันคือกลุ่มไหนฮะ แน่นอนช่วงที่ผ่านมาเป็น infrastructure เนาะเป็นช่วงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน อาจจะมีบางส่วนได้นะฮะ เช่นพวก state owned enterprise พวกรัฐวิสาหกิจนะครับที่ประกอบเป็น หนึ่ง ใน สาม ของตลาดเนี่ยของ index นะครับ แต่ว่าบริษัทที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์ ตัว earnings ก็เลยไม่ค่อยโตมากนะครับ ตรงข้ามกับสหรัฐนะฮะที่กำไรบริษัทจดทะเบียนนะโตเร็วกว่า จี ดี พี ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะมองเป็นข่าวดีก็มองได้นะครับ ก็คือว่ามีโอกาสนะ อย่างดูอย่างสหรัฐสิเขาเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งถูกไหมครับเขากำลังโตไปแล้ว แปลว่าเป็นไปได้ว่าเอออาจจะเดินทางเส้นเดียวกัน ก็คือว่า จี ดี พี เนี่ยมันก็จะชะลอลงจะด้วย demographic จะด้วยมาตรการกระตุ้น จะด้วยโครงสร้างทางการเงินการการคลังก็ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นไปได้ไหมที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะมี earnings ที่โตเร็วกว่า จี ดี พี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้เนี่ยจีนเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่แบบว่ามี room to grow พอสมควรนะ มี upside พอสมควรนะ เพราะตอนนี้กำไรบริษัทจดทะเบียนยังถือว่าช้ากว่า จี ดี พี อยู่นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า จี ดี พี ต้องปูทางไปก่อนนะทำให้ประชากรมีรายได้ที่ดีนะครับ มีกำลังซื้อประมาณนึงก่อน แล้วบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ค่อยๆ ขยายธุรกิจนะครับ หรือมีตัวใหม่ๆเข้ามา list เป็น ไอ พี โอ มากขึ้น เพื่อทำธุรกิจแล้วก็นำกำไรที่บางส่วนเนี่ยเข้ามาอยู่ในมือของนักลงทุนในหุ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นไปได้ถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับ ผมเลยให้อะไรเอ่ยไว้นะว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่านะครับ มีเหตุผลหลายประการนะครับที่ทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยโตไม่เร็วเท่า จี ดี พี ในจีนเนาะก็คือเช่นการออกกฎที่ไม่แน่นอน การกำกับดูแลที่อ่อนแอนะก็คือเรื่องของ compliance เนี่ย standard อาจจะไม่ได้ดีเท่าประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆเนาะนะครับมีสัญญาณที่ดีนะครับจากการพยายามทำ structural reform นะครับที่ผ่านมา สองจุดห้า ปีนะครับถือว่าทำอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าอาจจะรุนแรงไปสักหน่อยนะฮะทำให้หลายกลุ่มนะครับมูลค่าตลาดรวมเนี่ยหายไปกว่าหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยกำไรโตไม่ทัน จี ดี พี เนี่ยก็เพราะว่าอย่างมันก็อย่างที่ทราบกันดีนะมันก็ยังมีความไม่โปร่งใสอะไรบางอย่างอยู่นะครับมีการถือหุ้น cross กันนะครับมีเรื่องของ state owned enterprise ที่ยังคงมีความเหลื่อมล้ำมีความได้เปรียบ แล้วก็มีเรื่องของอุปสรรคในการเข้าถึงธุรกิจเนี่ยแตกต่างกับภาคเอกชนอย่างชัดเจนนะก็คือได้เปรียบเยอะนั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้กำไรของบริษัททะเบียนเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนจะโดน nerf นะเหมือนจะโดน nerf อยู่นิดๆนะทำให้แบบไม่ได้เติบโตเท่าไม่ได้เติบโตดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับเหมือนในหลายๆประเทศที่เป็น develop market นะครับก็เห็น structural reform ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยมานะครับอาจจะจบลงแล้วนะการทำ reform โหดๆแบบนี้นะครับเพราะกรณีที่แบบ Ant Group ในช่วงเดือน เจ็ด ที่ผ่านมานะนะครับโดนปรับไปเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ปล่อยกลับไปทำแผน ไอ พี โอ ได้นะครับเป็นจุดที่มาของชื่อนะครับก็คือ turning the corner นะครับว่ากำลังอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะที่จะปล่อยให้เอกชนสามารถกลับมามีศักยภาพในการแข่งขันได้มากขึ้นและหลังจากที่กักกันกันไประดับหนึ่งนะครับการให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติกับภาคเอกชนให้ทัดเทียมกับ state owned enterprise นะครับลดการผูกขาดเพิ่มความโปร่งใสนะครับส่วนภาคเอกชนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะก็มีการปรับตัวมีการรัดเข็มขัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อรับการชะลอตัวที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าแบบลิบๆนะครับสัญญาณอย่างหนึ่งที่ทาง Pictet เห็นก็คือว่ามีการเติบโตของ bottom line นะนะครับตัวส่วนที่เป็นกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตมากกว่า revenue นะครับก็คือ top line นะถ้า bottom line โตดีกว่า top line เนี่ยโดยอัตราความโดยในในส่วนของอัตราการเติบโตแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรฮะแปลว่าระหว่างทางเนี่ยบริษัทสามารถจัดการให้เป็นการแบบบริหารจัดการต้นทุนให้มีประสิทธิภาพได้นะครับแต่ถ้า revenue top line มันโตมากกว่า bottom line แปลว่าอะไรฮะได้เงินเข้ามาแบบโหโตมากๆเลยนะครับแต่ว่าระหว่างทางจัดการกันยังไงเนี่ยไม่รู้นะครับกำไรหดหายหมดแล้วเผลอๆเป็นติดลบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทรงที่ดีสักเท่าไหร่ล่าสุดก็คือ Pictet เห็นว่าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมีจัดการนะครับบริหารจัดการให้ตัว bottom line เนี่ยโตได้มากกว่า top line ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวนะครับในเรื่องของการ dilution นะครับจากการออกหุ้นใหม่เพื่อขยายธุรกิจนะครับในของตลาดทุนของจีนเนี่ยก็คือว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการลด สัดส่วนนะนะครับผลประโยชน์นะ dilution นะครับก็คือว่าออกหุ้นใหม่ตลอดนะฮะออกหุ้นใหม่เพื่อระดมทุนเพื่อไปทำธุรกิจตลอดนะครับมันทำให้คนที่ถือหุ้นอยู่เดิมเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเนี่ยทำให้สัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทนั้นๆเนี่ยค่อยๆลดลงนะครับ dividend ก็ได้น้อยลงนะครับกำไรก็ได้น้อยลงเพราะว่ามีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรือว่ามีความเข้มงวดมากๆในเรื่องของการที่จะให้บริษัทสามารถซื้อหุ้นคืนได้นะครับก็เลยทำให้มีแต่ขาเพิ่มทุนอย่างเดียวนะไม่มีขาลดทุนหรือซื้อหุ้นคืนเพื่อรักษา ผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นที่แท้จริงนะครับก็เป็นเหตุผลทำให้นักลงทุนต่างประเทศหรือแบบว่าผู้นักลงทุนสถาบันเนี่ยมีความแบบไม่ค่อยมี incentive เนาะไม่ค่อยมีความมีแรงกระตุ้นให้เข้าไปถือหุ้นเท่าไหร่เพราะถือไปเดี๋ยวมันก็ dilute ลงไปเรื่อยๆนะครับต้องมาซื้อเพิ่มต้องมาซื้อหุ้นเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับก็คือจะมีกระบวนการในการแก้ปัญหาตรงนี้ออกมาให้มันง่ายขึ้นนะครับให้มันสะดวกให้มันเป็นปัจจัยสนับสนุนเหมือนสู่กลุ่มที่เหมือนประเทศญี่ปุ่นที่ทำออกมาในช่วงนี้นะครับเพิ่มอัตราการจ่ายปันผลเนี่ยพอไม่ dilute นะปันผลมันก็ดีต่อเนื่องนะครับก็ทำให้หุ้นเนี่ยมีราคาที่ยุติธรรมได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นการกระตุ้นให้เกิดการปรับโครงสร้างรัฐวิสาหกิจนะครับ เอส โอ อี นะครับซึ่งเป็นสัดส่วนเป็นหนึ่งในสามของดัชนีทั้งหมดนะครับถ้าปรับส่วนนี้ได้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเงินหมุนเวียนมากขึ้นก็คือแปลว่าถ้าเทียบกับบ้านเราก็เหมือนกับว่าปฏิรูปรัฐวิสาหกิจอะเนาะนะครับทำให้เป็นเอกชนมากขึ้นนะครับก็จะมี corporate governance ที่ดีขึ้นนะครับมีการทำธุรกิจที่เป็นธรรมมากขึ้นแล้วก็ส่งผลดีต่อภาคเอกชนให้ดูมีความโปร่งใสแล้วก็ลด barrier to entry เนาะลดอุปสรรคในการเข้าถึงธุรกิจเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเข้าถึงโปรเจกต์ของภาครัฐให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็น่าจะดีทั้งฝ่ายที่เป็น เอส โอ อี ด้วยนะครับ valuation ก็จะดีขึ้นมาแล้วก็จะดีในส่วนของภาคเอกชนที่สามารถทำธุรกิจได้สะดวกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เขียวนะส่วนใหญ่เป็นเขียวหมดเลยนะครับซื้อแล้วถือลืมไม่ได้นะครับสำหรับหมวดกลยุทธ์ที่ทาง Pictet แนะนำก็คือว่าต้องเป็น active monitor นะครับไม่ใช่ active selection นะครับก็คือว่าอาจจะซื้อ passive ได้อันนี้ต่างจาก ยู บี เอส นะซื้อ passive ได้นะครับซื้อเป็น semi active ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้อง active ก็คือ monitor ติดตามความเสี่ยงอยู่เรื่อยๆนะครับว่าความคืบหน้าพัฒนาการของประเทศจีนเนี่ยการออกนโยบายเรื่องความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับจะได้เข้าออกได้ถูกจังหวะนะครับแต่ว่าความเสี่ยงมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ ยู เอส China นะครับยังอยู่ต่อไปนะครับการเมืองภูมิภาคเป็นความเสี่ยงที่ยังอยู่ต่อไปไม่ว่าจีนจะพยายามพึ่งพาตัวเองให้มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับก็จะโดนก่อกวนนะโดนลุกลานนะครับโดนออกนโยบายแปลกๆนะครับโดยผู้นำอันดับหนึ่งที่กำลังจะเสียตำแหน่งในช่วงสิบปีข้างหน้านะครับถ้าท่านเชื่อนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะเขาต้องพยายามแบบว่าเขาเรียกกวนน้ำให้ขุ่นเนาะนะครับกีดกันบางอย่างเพื่อให้การขยายตัวของจีนเนี่ยเป็นไปได้ช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก็ยังอยู่ต่อไปนะครับคงไม่ยอมกันง่ายๆในเรื่องนี้ถึงแม้จะมีพัฒนาการในช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดที่ผ่านมานะครับที่มีการเข้ามาอะไรนะส่งตัวแทนมาประชุมนะครับเพื่อลดความตึงเครียดในเรื่องของการกีดกันทางด้านเทคโนโลยีนะครับแต่ว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกนานทีเดียวนะครับสนับสนุนบางกลุ่มนะครับแต่ก็กีดกันบางกลุ่มนะครับอันนี้คือความเสี่ยงนะนะครับคือไม่ได้แบบกระตุ้นทุกกลุ่มพร้อมๆกันนะครับกีดกันบางกลุ่มเอ่ออย่างเช่นยาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเขามองว่าธุรกิจยาเนี่ย healthcare เนี่ยยังคงจะต้องถูกกีดกันกดดันเพิ่มเติมกฎระเบียบต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพนะแต่ไอ้ sector ที่กระตุ้นหนักๆก็กระตุ้นไปเลยนะฮะเช่นการผลิตชิปเทคโนโลยีนวัตกรรมเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกกลุ่มที่ไปกับนโยบายให้ได้นะครับใครจะลง healthcare ของจีนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับถ้าแปลกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ Common Prosperity นะครับก็ยังคงเป็นความเสี่ยงต่อไปนะครับเพราะว่ามันคือการลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็ลดอำนาจการต่อรองของภาคเอกชนนะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับจะยังคงอยู่ต่อไปและก็ชัดเจนขึ้นทุกวันในในยุคของท่านสีจิ้นผิงนะครับก็คือไม่ค่อยเอื้อให้เอกชนเท่าไหร่นะครับการ monopoly การผูกขาดเนี่ยก็จะทำได้ยากมากขึ้นนะครับถามว่าในเชิงของมนุษยธรรมแล้วมันก็ดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยสวมหมวกของนักลงทุนเนี่ยเราก็อยากให้ผลกำไรนะมันสามารถเติบโตได้อย่างไม่มีขีดจำกัดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังถือเป็นความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนนะครับเรากันไปแบบไปกันแบบสมดุลนะโตกันแบบสมดุลนะครับมีกองทัพของผู้บริโภคที่เท่าเทียมกันนะครับไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่ชนชั้น elite เพียงอย่างเดียวนะครับคาดหวังผลตอบแทนได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเฉลี่ย ห้า ปีอันนี้คือมุมมองของทาง Pictet นะครับว่าสามารถเติบโตได้นะแต่ว่าจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับถ้าเทียบกับตัวเลขของ เจ พี Morgan นะที่ผมทำสรุปอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คือว่าเขาให้ถึงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหุ้นจีนนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเฉลี่ย ห้า ปีข้างหน้านะครับแต่ของ เจ พี Morgan นี่จะเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเติบโตช่วงสั้นอาจจะน้อยหน่อยนะครับระยะยาวอาจจะพอเป็นไปได้ที่จะเห็นตัวเลข Double Digit ในการลงทุนในส่วนที่เป็นหุ้นก็พอเป็นไปได้นะครับก็คูณกันดูง่ายๆนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีก็ประมาณ สามสิบห้า เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครขาดทุนติดลบกันอยู่ยังไงนะครับก็ลองวางแผนกันดีๆว่าจะสามารถกู้คืนเงินลงทุนกู้คืนอิสรภาพของความกลุ้มใจจากการลงทุนในกองทุนหุ้นจีนอย่างไรได้บ้างนะครับก็แล้วแต่แผนแล้วแต่นโยบายของแต่ละท่านเลยนะครับส่วนผมเองเนี่ยก็ยังคงต้องดำเนินการลงทุนต่อไปนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยผลตอบแทนการลงทุนในกองทุนหุ้นจีนของพอร์ต Phongthorn TV เนี่ยจะไม่ได้ดูสดใสสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมาอัปเดตว่าจะปรับพอร์ตอย่างไรนะครับและเราจะเดินบนเส้นทางของผู้ประสบภัยนี้ไปให้สวยงามนะครับให้จบอย่างมีความสุขอย่างไรได้บ้างนะครับรอติดตามสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้เช่นเดิมนะครับถ้าท่านมีคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือแม้กระทั่งกดไลค์เบาๆให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับจะได้ช่วยดันให้คลิปนี้คนเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ